กินอิ่ม
ฮะ
ที่เจ้ากินอิ่ม ถึงถึงร้อยแปดเก้านี่บ่ได้ที่วัดแล้วครับ
ผ่าตัดกระเพาะค่ะ
อ๋อถ้าถึงร้อยห้าสิบ
แคลอรี่
อันนั้นบ่เกินแปดร้อย
เกิน
เนี่ย
เริ่ม
ลงน้ำหนัก
มีกายภาพมามียกแขนยกขา
อืม อ๋อหมายถึงว่าร้อยห้าสิบผ่าตัดปุ๊บก็ลงน้ำหนักเลยกันหรือว่าไง
ร้อยห้าสิบเปิ้นก็จะ เปิ้นบอกว่าเปิ้นก็จะผ่าตัด เปิ้นลงแหม
อืม
ว่าหายแล้วเนี่ยเขา ควบคุมอาหาร
กระฉับกระเฉง
หายใจคล่องขึ้น
ไปเนี่ย
ส่วนหน้า เอ็กซ์ อาร์
เนี่ยน้ำหนักก็คือก็ลงมานะครับจากเดิมมีสองร้อยกว่าล่าสุดวัดเมื่อวันที่สิบชั่งเมื่อวันที่สิบสามครับสิบสามเดือนสิงหาตอนนี้เหลือร้อยเก้า ร้อยแปดสิบเก้าครับ ร้อยแปดสิบเก้าแล้วก็ส่วนรอบเอวของคนไข้ก็คือค่อยๆลดลงมานะครับจากเดิมเนี่ยสองร้อยสิบสามเซนติเมตรนะครับวันนี้วัดล่าสุดเนี่ยได้สองร้อยสามเซนติเมตรนะครับ ตอนนี้เราก็ปรึกษากับหลายๆหน่วยนะครับก็เช่นหน่วยโรคต่อมไร้ท่อฮะก็คือมาปรับเรื่องอาหารอาหารสูตรพิเศษสำหรับคนไข้นะครับ ครับแผนต่อไปตอนนี้เรากำลังปรึกษาทางคุณหมอศัลยกรรมนะครับเพื่อที่จะ พิจารณาเรื่องการผ่าตัด กระเพาะอาหารเพื่อจะลดน้ำหนักนะครับคุณหมอผ่าตัดก็บอกว่าเดี๋ยวรอน้ำหนักจะลดประมาณสักร้อยห้าสิบนะครับถึงจะอาจจะพิจารณาเรื่องผ่าตัดอีกทีเพราะว่าตอนนี้ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับที่จะผ่าตัดนะครับครับ
คิดว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงร้อยเก้าสิบ
อ๋ออันนี้ก็อาจจะใช้เวลาน่าจะน่าจะเป็นเดือนนะครับคิดว่านะครับ ครับ ก็มีเรื่องโรคหัวใจครับแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังประเมินอยู่ครับแต่ว่าที่เขาเรียกว่าแคลอรี่ต่ำนะครับคือพลังงานต่ำก็คนไข้ก็จะออกกำลังกายด้วยออกกำลังกาย
อ่ะลองอ่า
เออ
อ่า
เออ
เอาเลยเอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลย อ๋อเอาลองดูลองโชว์เอาโชว์เลยโชว์เลย ไปสองมือเลยก่อน ทียี่สิบห้าเลย
โอ้ไหวค่ะ
ใช่อ่ะ ทุกวันทียี่สิบห้า
แค่ได้สายก็กลายปาฏิหาริย์แล้ว
ได้เลยได้เลย